เร็ว
รัก
ครั้งเดียว เร็วเร็ว
อะไรครั้งเดียวเลย
เร็วเร็ว
อะไรกัน
มาโอ้ โอ้
พอแล้ว
เธอนะกูให้สองร้อย
โอ้ พอแล้วอะไรเนี่ยเอาตังค์มาก่อนสองร้อย
ตามไม่เติมโทรศัพท์เลย
โอ้เหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราสตาร์ทแล้วก่อน
ไม่ตักไปด้วย
จะไปไหน
เข้าโรงแรม
ไม่เข้าโรงแรม
เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง จะรีบไปไหน กูจะร้อง เร็วเร็วเร็ว
เราจะเก็บที่
เอ๊ะ
โอ้ยแผน มันเสียงดังเขา
ไม่ ไม่
อะไร
ไม่ปล่อย
ปล่อยก่อน
ไม่
โอเคโอเคโอเค
มา
อะไรกัน ไม่เธอบอบอเดี๋ยวถ้าถ้าเธอรุนแรงกับเราเราจะบอบเราจะเจ็บช้ำนะแพน
ทำไม
เราจะบอบช้ำนะ
สปีมึงอะ ทำไมมึงกลัวเหรอ
เธอ เธอเป็นผู้หญิงนะแพน
มึงกลัวเหรอ
เธอเป็นผู้หญิงนะ
เออเข้าไปผู้หญิงอะทำไม
เอาเธอต้องรักตัวสงวนตัว
ก็เมียแกไงท้องเนี่ย
ในท้อง
มึงวิ่งหนีกูจะมาพูด
ไหนนะ เราเดี๋ยวปล่อยก่อนเราจะดูในท้องก่อน
ยัง ไม่ ไม่มานี่
เอางอนงอนงอนไปอีกแล้ว ตุบตับโอ้โหนั่งจองรถไปด้วยเอาเอาโพท่าเสือก่อนเร็ว โพโพโพท่าเสือก่อนเราจะถ่ายรูป โอ้ยงอนงอนจะหลิดจากการผู้หญิงอะเนาะมาถ่ายท่าสวยก่อนเร็วๆเอาเร็วๆถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเร็วๆถ่ายรูปก่อนสวยๆก่อนโอ้ยสะบัดสะบัดแรง โอ้ขนาดน้องบางแก้วยังงงเลย จะเอ๋โอ้โหหมาทำหน้างง